นั่นอะไรหนออะไร ว้าว นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เลย มันคือ ต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชม มันคือ ต้นกล้วยด่างนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้มันก็กำลังออกหน่อนะครับท่านผู้ชม มันคือหน่อกล้วยนี่เอง นี่นะครับวันนี้จะพามาชมสวนนะครับ ก็จะเป็นสวนแบบ มีต้นไม้หลากหลายนะครับนี่ก็กำลังออกหน่อเช่นกันนะครับ อันนี้นะครับสอบถามเจ้าของสวนบอกว่าเป็น พันธุ์กล้วยด่างแดงอินโดนะครับ ภายในสวนนะครับก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับสำหรับนักเล่นต้นไม้เขาจะรู้จักกันดีนะครับ นี่นะครับพาชมสวน คร่าวๆนะครับตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับพอดีถือกล้องยกมาถ่ายก็เลย ทำเป็นคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่นะครับ ต้นไม้ที่มาแรงช่วงนี้นะครับก็จะเป็นพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ สำหรับคนที่เล่นต้นไม้ก็จะรู้ดีนะครับผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่นะครับก็พาท่านผู้ชมเดินดูเดินชมนะครับนี่นะครับ ภายในสวนมี หลากหลายพืชพันธุ์หลายชนิดเลยนะครับนี่นะครับต้นไม้ไว้ไปประดับนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มากมายหลายชนิดหลายอย่างเลยนะครับ ก็ปลูกไว้ชมไว้ดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับ หลายๆคนนะครับที่อยากได้พันธุ์ กล้วยไม้ด่างนะครับ ก็จองไว้แล้วนะครับสำหรับ นี่นะครับจะเป็น ไม้ด่างนะครับไอ้ต้นกล้วยหน่อ จะเป็นหน่อกล้วยด่างนะครับท่านผู้ชม นี่ครับของแท้ของจริงนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับนี่จะเป็นตัวแม่เลยครับก็ใช้ปุ๋ยใช้ดินนะครับอย่างดีให้ ต้นเดียวเลยครับ นี่นะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็จะมีหน่อออกมานะครับก็ตอนนี้ก็เปิดจองกันหมดแล้วนะครับ หน่อเดียวนะครับประมาณ 30,000 บาทนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นต้นกล้วยธรรมดานะครับได้นำมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันฝั่งนี้นะครับจะเป็นพันธุ์แดงอินโดนะครับท่านผู้ชม จะให้ปุ๋ยนะครับให้ดินแบบอย่างดีเลยนะครับต้นเดียวนะครับแบบพูนๆเลยนะครับ บำรุงดินบำรุงปุ๋ยแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ แล้วก็ดูแลน้ำเป็นอย่างดีนะครับนี่นะครับหน่อกำลังออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นลาย ด่างครับออกลายด่างนะครับเป็น กล้วยด่างนะครับพันธุ์แดงอินโดนะครับสอบถามกับคุณแม่เจ้าของสวนนะครับนี่นะครับภายในสวนนะครับก็จะมี ต้นไม้มากมายหลายแบบหลายชนิดนะครับอันนี้ก็สำหรับนักเล่นต้นไม้ก็จะรู้กันดีนะครับ นี่ครับ ต้นไม้หลากหลายชนิด หลายพันธุ์นะครับ ก็ปลูกไว้ประดับในบ้านนะครับแล้วก็ ทั้งปลูกประดับทั้งปลูกขายนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้นะครับเปิดจองกันแล้วนะครับ ต้นละ 30,000 บาทนะครับ เฉพาะหน่อเล็กๆนี่นะครับท่านผู้ชมที่ห่อเป็นถุงๆนะครับ ก็ของแท้ของจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาสีไปทาไปพ่นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ผลิตไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็จะมีหน่อออกมาเล็กๆนะครับ แล้วก็เอามาอนุบาลนะครับ อยู่ในร่มนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็บรรจุใส่กระถางนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาชมฝั่งนี้กันต่อเลยครับ บรรจุเอาไว้นะครับ ภายในก็มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ ให้เลือกให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้ประดับด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้ขายด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่ชอบต้นไม้นะครับ มีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกชมนะครับ นี่นะครับ สนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆ อะไรมานำเสนอนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ เผื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ